สวัสดีท่านผู้ฟังสไตล์เล่าสู่กันฟัง เรื่องเกาะผีสิงที่ชลบุรี คืนนี้ ใครใจกล้าพอ ลองฟังให้จบก่อน ค่อยตัดสินใจก็แล้วกัน บนฝั่งอันดามัน มีเกาะเล็กๆเกาะหนึ่ง ชาวบ้านชาวเลแถวนั้นเรียกกันว่า เกาะต้องคำสาป เพราะที่ดินผืนเล็กๆกลางเกาะ ไม่ว่าใครไปจับจอง ก็มักเจอเรื่องร้าย บ้างล้มป่วย บ้างประสบเคราะห์ จนไม่มีใครกล้าอยู่ถาวร ผมไม่ได้จะหลอกให้กลัวนะ แต่สิ่งที่กำลังจะเล่า มันเกิดกับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ พวกเขายืนยันเหมือนกันทุกคนว่าที่ดินตรงนั้นมันไม่ธรรมดา เมื่อราว 50 ปีก่อน มีนายหัวจากเมืองใหญ่เข้ามาซื้อที่บนเกาะ ตั้งใจจะปลูกบ้านพักต่างอากาศ เข้านำคนงานขึ้นเกาะตั้งแคมป์ แต่ทุกคืนจะมีเสียงคล้ายคนพึมพำตามชายหาด ใครเคยเดินหาดตอนกลางคืนบ้าง ถ้าได้ยินเสียงเรียกชื่อเรา ลองอย่าหันกลับไปนะ ไม่กี่สัปดาห์ คนงานหลายคนเริ่มล้มป่วยโดยหาสาเหตุไม่ได้ บางคนตื่นขึ้นกลางดึกแล้วหายไปในป่า พบอีกทีเหลือแต่รอยเท้าเปียกที่หยุดกลางทาง คนเฒ่าชาวเลเตือนว่า ดินแถวนั้นเคยเป็นที่ฝังศพของคนเรือที่ตายเพราะพายุใหญ่ สายลมที่พัดแรงยามค่ำคือเสียงของพวกเขา ตอนเด็กๆ ยายเคยสอนให้เคาะไม้พาย3 ทีก่อนเท้าแตะทราย เพื่อบอกวิญญาณว่ามาอย่างสุภาพ แต่คนเมืองหัวแข็งไม่เชื่อ เขากลับไปถางป่าทำรั้วลวดหนาม และนั่นคือคืนที่ฝนฟ้าคะนองทั้งเกาะ มีเงาดำโผล่ขึ้นตรงกลางที่ดิน เสียงโหยหวนดังแทรกสายฝน ปีต่อมา กลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านท้าเดิมพัน ขึ้นไปนอนค้างที่กระท่อมร้างบนที่ดินอาถรรพ์ พวกเขาตั้งวงไฟ พยายามทำเสียงเฮฮา แต่กลางดึกไฟดับวูบ เหลือเพียงเสียงคลื่นกับเสียงฝีเท้าแผ่วๆ ใครเคยนั่งในความมืดแล้วรู้สึกว่ามีใครยืนอยู่ด้านหลัง ความรู้สึกนั้นแหละ เขาว่าคือคำเตือน รุ่งสางเจอเพียงเสื่อที่ถูกลากออกไปถึงริมหน้าผา หนึ่งในนั้นหายไปตลอดกาล อีก3 คนกลับมาแต่ไม่พูดสักคำ ตาจ้องว่างเปล่า ปัจจุบันยังมีชาวเลบางคนที่ต้องพายเรือไปหาหอยแถวชายหาดของเกาะ เขาเล่าว่าบางคืนจะเห็นไฟดวงเล็กๆลอยเหนือพงไม้ คล้ายคนถือโคม บางครั้งได้ยินเสียงลากโซ่เบาๆบนทราย ใครจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่ แต่ก่อนจะขึ้นเกาะ ทุกคนต้องยกมือไหว้แล้วพูดว่า ขออนุญาตเจ้าที่ ถ้าไม่เรื่องร้ายรออยู่ คืนนี้กลับบ้านอย่าเพิ่งเดินเลียบทะเลเงียบๆคนเดียว บางทีสิ่งที่ได้ยินอาจไม่ใช่เสียงคลื่น ที่ดินบนเกาะยังคงรกร้าง บ้านไม้พังเหลือแต่โครง และป้ายเตือนเก่าๆว่า ที่ดินนี้มิให้รุกล้ำ ไม่มีใครกล้าแตะต้องอีก ชาวบ้านยังฝากคำเตือนว่า ถ้าคุณไปเที่ยวเกาะนั้นแล้ว เห็นทรายเป็นสีเข้มผิดธรรมชาติ ให้หันกลับทันที เพราะนั่นคือเส้นเขตแดนระหว่างโลกของเรา กับโลกที่ไม่ต้อนรับผู้บุกรุก เปิดด้วยประโยคชวนขนลุก เช่น คืนนี้ใครใจกล้า แทรกคำถามให้คนฟังลองนึกภาพ เคยเดินหาดกลางคืนไหม ปิดแต่ละตอนด้วยประโยคทิ้งท้ายเช่น หรือบางที พวกเขายังเฝ้าดินผืนนั้นอยู่ จบเรื่องด้วยคำเตือนสั้นๆที่ให้คนฟังคิดต่อเอง